สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันครับ วันนี้มีลักษณะของอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาครับ โดยลมเป็นลมจากทิศใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ สำหรับลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ แบ่งได้เป็น สอง ช่วง คือ หนึ่ง ช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนะครับ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยลมเป็นลมจากทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ครับ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากจะอยู่ทางตอนล่างของภาคครับ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นครับ จะอยู่ที่ สามสิบสาม ถึง ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ช่วงที่สองก็คือช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมครับ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยลมจะเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีฝน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ กับมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นครับ จะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ ช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสอง ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ และติดตามการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน